มันมันมั่วแล้วฮะมั่วแล้ว เขียดอีโม่ แล้วมันอึ่งอ่างเฮ้ย ผิดสูตรแล้วผิดสูตรแล้ว
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้พี่น้องฮะฟังเสียงบรรยากาศฮะนะ เนี่ยมีฝนตกแล้วมีน้ำนองอย่างเงี้ย เนี่ยดู เสียงของธรรมชาติฮะ มันสุดยอดจริงๆเลย ทำให้เราคิดถึงท้องไร่ท้องนาได้เลยฮะ ก็น่าจะเป็นพวกเขียดอีโม่ฮะนะ นะธรรมชาติที่ไม่มีสารพิษก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ ก็เอาเสียงธรรมชาติมาฝากกันฮะนะ จากเหมือนกับท้องไร่ท้องนาเลย โอ้โหนั่นฮะ เห็นเลยเขา เอ้า เขียดกับอึง เป็นไปยังไงฮะนะ มันมันมั่วแล้วฮะมั่วแล้ว เขียดอีโม่ แล้วมันอึ่งอ่างเฮ้ย ผิดสูตรแล้วผิดสูตรแล้ว โอ้โหน่าสงสารเนี่ย โดนไล่ออกไป แหมสุดยอดจริงๆเลยนะไอ้เขียดอีโม่ตัวนี้ เล่นอึ่งอ่างซะแล้ว